มันอยู่เด้
ลืมซื้อหมัก เผ็ดแห้งคนนี้ ก็เลยได้ใส่พอดี
มันได้ล้างสัก
เยิ้ม แข็งแล้วแข็งแล้ว นะ พอดีเป็นวุ้นสมนาหวดก่อนคนนี้
การนอน
กับทักทายสบายดีและสวัสดีให้น้องเบิร์ดสุขุสุคนสบายดีตอนสวยๆทุกคนเลย ตอนนี้เรากันแล้วแต่เกี่ยวเขานาดงโทรเสร็จทีบร้อยทุกคนเลยมื้อนี้ชิลงมาเกี่ยวเขาอยู่นาจอกนี่คน แต่ฟ้านี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดคนเลย ขึ้นงอฝนละห้ำเข่าอีกเด้ <laughs> อุตส่าห์พักหลายมือที่บ่ได้เกี่ยวเขาย่านฝนตก ก็เริ่มเกี่ยวมื้อนี้กัน น่าจะมีฝนมื้อนี้กะแต่ฝนบ่แห้งประมาณ20ปลาย 30% นี่แหละ บางเทื่อก็ฮอดบางเทื่อก็บ่ฮอดนะก็เลยพากันตัดสินใจเกี่ยวมื้อนี้นะ เกี่ยวแถวเนี้ย แล้วแหละที่พุ่นมาต่อเกี่ยวอยู่หน้าจองนี่คนเลยเป็นเขาเต้เขากลางคนเลย ตอนแรงๆพุ่นแหละแต่ตอนนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะก่อน ได้กินอาหารเด็ดมื้อนี้คนเลย เลือดแปลงเลือดแปลงมื้อนี้คนเลย เลือดแปลงเป็ดมื้อนี้ <laughs> เมื่อยแฮงเลยเลือดแปลงกันกินแกงหน่อไม้ลอยแฮงบ่มีแฮงเกี่ยวเข่าคนเลย ก็เลยเลือดแปลงเป็ดกันก่อนจะได้ข้างหม้อต้มน้ำต้มในซะก่อนคนเลย ข้างหม้อที่ร้อยทุกคนเลย มีจะรอถ่าหม้อฟดทุกคนจะค่อยถอนขน มื้อนี้เจ็ดการอาหารเด็ดมื้อนี้ บ่ได้กินแต่ดนเลย
สบายดีโย่เหมือเกี่ยวเข้าเลย พี่เลย ไปหา
แห้งตกแล้วเนาะ
<laughs> โย่ไปคู่มือคู่มือไปกินแต่แกงน้องไม้
แห้ง มื้อนี้ก็เลยให้เลือดแปลงกินเลยมื้อนี้คนนี้
ไปเอาเป็ดมาแต่หน้าดง พี่เป็ดกะ
เป็ ดกับเป็ดที่เลี้ยงไว้ให้แหละทุกคนเลี้ยงไว้เพื่อกิน
จนนักคนน่ะฝนอุ้มมากอะ
นะบ่หลายโลเติบบ่
ได้อยู่คนโลไป
โลปลาย
2 โลนะเขาเป็ดปีนี้เนี่ยค่ะกระเลงเนี่ย
2 โล ประมาณ 2โลที่ได้เยอะ2โลนี่แหละเป็ดนะ
จะหาฟืนโคนมาเติมเป็นก้อน
โอ้เหลือเฟือนี่ก็
พอบ่
ขึ้นมาไงนะ
ที่ต้มมาเนาะมันจังเปื่อยไว้เนาะกระดูกเดียวมันเนาะ
มันกระดูกเดียวมันต้ม
ปิ้งเลยที่ทาง
นี่ผสมทุกคนเลยผสมน้ำกับน้ำปลาเนี่ยกะลืมถ่ายให้เบิ่งทุกคนเลย ใส่น้ำปลาแล้ว น้ำปลาประมาณ 5 บวงนี่ทุกคนเป็ดประมาณเกือบ2โลประมาณเกือบ2โลแหละเป็ดนะ5 บวงนี่แล้วก็น้ำ7 บวงน้ำ7 บวงทุกคนเลย ເອົາ ລອງເບິ່ງວ່າມັນຊິກ້າມບໍ່ທຸກຄົນເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ເຮັດແຕ່ດົນແລ້ວເດ້ ເອົາມາເຮັດໃໝ່ອີກບາດນີ້ແຫຼະ. ຄັນບໍ່ກ້າມກໍຖືວ່າກິນຄືເກົ່າ ສົດເລີຍ. <laughs> ຄັນກ້າມກໍຖືວ່າໂອເຄທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ມັນແທ້ມັນວ່າທຸກຄົນເອີຍ. ຈີ່ແລ້ວນະ ມີແຕ່ນ້ຳມັນມັນແຫຼະ. ຕອນນີ້ສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ. ມີແຕ່ເອົາຈຽນຊອຍໆ ບາດນີ້ ຊອຍຮຽບຮ້ອຍ ຈັ່ງຄ່ອຍເອົາໄປຂົ້ວໃຫ້ມັນສຸກຊະກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ.
ເຕະ ເຕະອະໄລ.
ອ້າວ ນີ້ເປັນປີ້ງຫົວທາບີທຸກຄົນເອີຍ.
ທຳໄມເມື່ອໄມ່ແຄ່
ຕົວນັ້ນຕົ້ມ ເຈົ້າຊິຕົ້ມນ້ຳກະດູກກະດ້ຽວມັນໃສ່ອັນນັ້ນເດ້ ໃສ່ເລືອດຕ້າທຸກຄົນ ເພາະເອົານ້ຳຮ້ອນ ນ້ຳທີ່ຕົ້ມສຸກແລ້ວນະ ມັນຈັ່ງແຊບທຸກຄົນເດ້. ເພາະວ່າເຮົາຕົ້ມໃສ່ກັບກະດູກກະດ້ຽວມັນ ນ້ຳມັນຊິນົວເຂັ້ມຂຸ້ນກວ່າເກົ່າອີກ. ຫົວທາບີ ອັນນີ້ຫົວມັນນີ້ ສ່ວນນັ້ນກໍປີ້ງນະ.
ໂອ້ ຫອມແລ້ວເດ້.
ຫອມລະ
ພໍແຕ່ຢາດໃສ່ໄຟຫອມຊ່ວຍໂລດ.
ພໍໄດ້ສຸກຊ້ຳ ຫອມລະ.
ເດ
ອໍ ຝົນລະ ຝົນລະ. ປີ້ງກັບ ໂອ້ຍ ເປັນຕາແຊບແລ້ວ.
ກຳລັງຫອມຊຸຍ
ໆ ກຳລັງຫອມເນາະ. ຂອງແຊບຕ້ອງໃຊ້ເວລາທຸກຄົນນະ ຂອງແຊບນີ້.
ບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເທີ
ເຮັດຕັ້ງແຕ່ 11 ໂມງ ດຽວນີ້ເຊີນບ່າຍໂມງແລ້ວ ຍັງບໍ່ແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ໃຊ້ເວລາໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ດຽວຈະໄດ້ກິນແນວແຊບແນວນົວນີ້.
ຫອມແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຫອມເປັນຫອມເລີຍ. ນີ້ເປັນສ່ວນປີ້ງ ເຮົາກໍຈະສຸກແລ້ວປີ້ງກະ ຕົ້ມ ເດ້ ຟົດແລ້ວ ຟົດແລ້ວ.
ມັນຢູ່ເດ້. ຈະເຫັນ.
ມັນໆ ນີ້ສຸດຍອດເລີຍ ບໍ່ຢາກມັນປານໃດ. ເປັດຫາກະປ່ອຍທຸກຄົນເອີຍ. ສຸກແລ້ວບາດນີ້. ສະອອກ ພໍດີພະທາດໜຶ່ງຄົນເດ້ ເອົາພໍດີພະທາດໜຶ່ງນະ ບໍ່ເຮັດຫຼາຍ ເຮັດຫຼາຍຢ້ານກິນບໍ່ເບິດ. ເອົາພໍດີກິນແຊບນີ້. ພໍດີເລີຍວ່າພະທາດນີ້ ຫາກໍຖອຍມາໃໝ່ ພະທາດນີ້ກະ <laughs> ໄປຕະຫຼາດມາຢ່າງນີ້ ນີ້ ພໍໄດ້ແລ້ວຊະ ທັງລຸງກັດກັນເລີຍ.
ເອົາເໜັບໄວ້ເດ້ ມຶງໄດ້ໄໝ? ດຽວແມ່ຊິຝາກມາເລືອກມາກິນພໍ.
เอ้ามาตดซะนะ
เอาก่อน ลืมซื้อหมัก เผ็ดแห้งทุกคนเลย ก็เลยได้ใส่เผ็ดดิบ เผ็ดแห้งนี่จี้มันจังหอม
พอบ่ทำนะ
พอแล้ว
ไว้กับปีนะ
ปียังบ่
อย่างนั้นเนาะ หอมนะพอบ่มีซอยใส่บ่เป็นหน่วยหัวน้ำบ่
กลับถึงยาวเนี่ย
อืม
โอ้ยเผ็ดสะก่อน ฝัก ตัวปิ้งนะครับเนี่ย เบิ่งเอา ไว้กันแน่ฝักมือกันด้วย อ่านดอนไป
ไปแล้ว
โอ้บทัวกันแล้วเนาะคิดนะ
โทรก็ยาก
ผู้ใดโชคมาก็ถือว่าได้นะเผ็ดนี่นะ ต่อด้วย ข้าวคั่วส่วนเกลือเป็นนัวขัวใส่เลยคนขัวใส่แล้วก็ใส่น้ำต้มน้ำเนี่ย สี หอมหน่อยนึง
เรียบร้อย
ร้อยอันนี้เป็นปิ้งเฮาทุกคนเลย แต่แซ่บไปดีบาดนี้
ซิมมันด้วยนี่ ลองมาก้นกุนมันก็ กุย
ลองคนคุยอีก
คักคักคัก
แซ่บบ่
สุดยอด
นะ มาปรุงไม่ได้เอาใส่เรียบร้อยเลยมีแต่เอาเลือด ใส่เลยคนนี้ เลือดโหยเทด้วยการนี่ เดี๋ยวทุกคนนี่ชิมก่อน
เชิญเลยแซ่บ
แข็งหนึ่ง
เอามาทำไมซอยไหม มันได้ล้างสับ
เยี่ยม
เอามาอีกหน่อยเนาะ
โอ้พระธาตุนั่นก็ใส่เหมาะเจาะเสียเหลือเกินพอดีปั๊บ
เปลี่ยนแล้วบ่
เปี้ยโลด
เต็มประทาดนางบาดนะ จะแม่นมันคัก
ต่อด้วยข้าวคั่วห้อยหน่อยนึง นี่ ถั่วดินถั่วดินถั่วดิน ถั่วดินใส่น้ำ นะแต่มาเรียบร้อยแล้วกลางนี่ไหน
แข็งแล้วซะ
แข็งแล้ว
เอาเลยคือไหวเท อีพวกปงหม้อมากสุกแล้ว
เรียบร้อยทุกคนเลยปรุงเรียบร้อยเบิดวิซาเก่าบ่ได้ใส่แต่ดนนะมันจะกระด้างบ่โอ้ในเรื่องแข็งแล้วแข็งแล้ว นะผู้ดีเป็นวุ้นเลยทุกคนเลย แข็งแล้วแข็งแล้วคุณ ผู้ดีเป็นวุ้นแล้วนะเห็นบ่ เรียบร้อยถือว่าสีมือยังใส่ได้อยู่ทุกคนเลย กระด้างละ แต่แซ่บแล้วบัดนี้ ลูกสาวกกผู้ตักน้ำต้มทุกคนเลย ต้มกระดูกกระเดี่ยวมัน ถึงตักพร้อมกินพร้อม
ตับดักอะไรสมมติ
ตักแล้วละหมด คะแนนมันจะคาคอแล้วกัน
ไฟมัน
โอ้ย
มาฝากคำเมฆนะ
ผักกาบเฮานะทุกคนเลย ผู้ มักทั่วนี่บ่ได้ซื้อมักทั่วไปเอาอยู่สวนคนเลย สวนที่แบบเอามื้อนั้นแหละยังอยู่น่ะเขาไม่เฒ่าไปหลังก็ได้หลายพุ่นน่ะ ถึงปิ้งก็สิเด้อกลกุยมันน่ะเบิดเลยตี้
ย่างหากกินเฟืองหนึ่ง
กินเฟืองหนึง ก็คือบ่เห็นกัน
ฮะ ว่าบ่เห็นคนคุยบ่กระดาษปิ้ง
ซีมึงดู อยากกินก้นกุยนะนี่ เห็นแล้วนี่คนเลย
นี่
ใหญ่ร้อยทุกคนเลยมามามาจะแซมกันตอนง่ายทุกคนเลย เลือดแปลงเป็ด บ่ได้กินแต่ดนแล้ว หาก็มาลองสีมือใหม่
สบายดี
ยัง กินได้อยู่ยังเห็ดได้อยู่ทุกคนเลยยังบ่ลื
ดี
มวิชาอยู่เลย สีกระด้างละ
อืม
เป็นได
แซ่บแซ่บ
ได้บ่ เห็นก็ยังมันปะได
กินแล้วมากินได้ แหลมส่งให้ยาเบิ่งมันนี้มันมี ปกตินะมันนี้มันมีสัญญาณ เอ๊ะ จอยวงได้หรือ
อืม
หัวอยู่ถึงบ่ผังเลย
คุณนะครับเป็ดเปี้ยงเลยทุกคนเลยนะ เพราะมันกล้ามนะ นะ บ่ได้กินแต่ดนละ ของกลับเขาก็อยู่ให้มันนานๆอ่ะ
ครับ แซ่บครับ
เฮ้ยมันเห็นขึ้นจะเพียงยังบ่คือ
กำลังกระด้างเนาะ
แข็งแล้วนะ
แข็งตัว
ทำไว้เลย สุกคัก
มาแจวค่ะ
นะคะ
อืม
มันสุกคัก
บะ
เอาพอสิให้ไปรีบไปจ้ะ
เดี๋ยวสิ แจง นะยายอันมาอันใหม่เนาะ
ลูกมันกระจกแล้วมันหมา
นี่แหละเด้
ดื่มมะนาวคนนะมะนาวบีบตัวนี้บริการ
เรียกมันเอาจากทางเลย อ้าวมาครับพบกันเข้ามา
เอาพวกมันแล้ว
เดี๋ยวมาเลย มะนาวหวดก่อนคนนี้
กันนอน มากันมากันนะ
สุดยอด
ครับครับ
ฮะ ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลย ฟ้าฝนกันอะ ครึ้มอยู่ทุกคนเลยคือฝนที่ตกแน่ <laughs> ตกบ่ตกก็ได้เกี่ยวทุกคนมื้อนี้นะว่ารอถามมันเข้าจะก้อยเลย จะได้ก็ได้เกี่ยวทุกคนเลย ไปที่ลงหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อน เอาไม่ได้สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ปิดเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบใจเบิร์ดสุขุสุคนรับชมคลิปจนจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอใหม่ทุกคนเลยจากที่นี้บาย สบายดี